สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่อง ในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพานะครับ วันนี้นะครับผมมีนะครับ พระเครื่องนะครับ หลวงพ่อทวดนะครับ มาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้ รับชมกันครับผมอันนี้ก็เพิ่งเลี่ยมมาใหม่เลยนะครับ สวยๆใสๆนะครับ พร้อมใช้งานขึ้นคอนะครับผม ก็เดี๋ยวเชิญพี่ๆเพื่อนๆนะครับรับชมนะครับพระเครื่องได้เลยนะครับ เหรียญนะครับองค์นี้นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับ ออกวัดทรายขาวนะครับปีสองห้าสามเจ็ดนะครับ แต่ที่หน้าเหรียญนะครับจะเขียนว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับผม นี่ก็เป็นนะครับ หลวงพ่อทวดนั่งสมาธิ นะครับบนฐานบัว นี่นะครับ นั่งสมาธิบนฐานบัวนะครับ มีนะครับคำว่านะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาอันนี้คือคาถาบูชาหลวงพ่อทวดนะครับ มีกระหนกนะครับด้านข้าง รอบๆแบบนี้นะครับ เหรียญเนี่ยนะครับเป็นเหรียญ ทองแดงนะครับ กระไหลทอง เขาเรียกว่าเหรียญทองแดงกระไหลทองนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญทองแดง พอปั๊มเสร็จนะครับก็นำมาชุบนิกเกิลนะครับแล้วก็ค่อยกระไหลทองซ้ำอีกทีนะครับก็จะได้ผ่าที่เงา นะครับแล้วก็กระไหลนะครับติดแน่นฝ่า พระยุคเก่าๆนะครับผมเพราะว่าเขาได้ทำการชุบนิกเกิลก่อนนั่นเองนะครับผม ก็จะนองนะครับวัดทรายขาวปลุกเสกเรียกว่ารุ่นสามอาจารย์นะครับรุ่นสามอาจารย์ นี่นะครับ รุ่นสามอาจารย์ มีอาจารย์นองนะครับ อาจารย์ทิม แล้วก็อาจารย์เนืองนะครับผม นี่นะครับสามอาจารย์ เสาห้า เสาห้าเมษายนสองห้าสามเจ็ดนะครับ พิธีเสาห้าเนี่ยก็เป็นนะครับวันแข็งนะครับเลิกยามที่ดวงแข็งนะครับ เขาก็จะนิยมนะครับปลุกเสกพระรุ่นนี้กันแล้วก็มีนะครับนี่ลายกระหนกรอบข้างเลยนะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นของดีนะครับที่ราคาไม่แพงนะครับแล้วผมก็ นำไปเลี่ยมมาให้แล้วด้วยนะครับอันนี้พร้อมใช้เลยนะครับ แล้วก็องค์นี้จะเปิดราคาแบบราคาเบาๆนะครับสบายกระเป๋าเลยนะครับ องค์นี้นะครับเปิดไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทพอเลยนะครับผม หนึ่งพันแปดร้อย บาท โทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับผม พร้อมเลี่ยมด้วยนะครับ เนื้อทองแดงกะไหล่ทอง <coughs> เงางามนะครับผม ก็ถือว่าเป็นนะครับพระที่ น่าแฝงอีกองค์หนึ่งเลยนะครับเผื่อพี่ๆท่านใดนะครับตามหารุ่นนี้อยู่นะครับก็เป็น ของดีนะครับที่ราคาไม่แพงนั่นเองนะครับ มีพระเครื่องนะครับในช่องอีกมากมายเลยนะครับเชิญพี่ๆเพื่อนๆนะครับอ่าเข้าไปรับชมกันได้นะครับ มีตอนนี้ก็น่าจะสามร้อยคลิปแล้วนะครับผม ก็เข้าไปในช่องนะครับแล้วก็กดคำว่าวิดีโอนะครับก็วิดีโอเนี่ยก็จะขึ้น มานะครับเต็มไปหมดเลยนะครับผมเป็นร้อยๆคลิปเลยนะครับเชิญพี่ๆเพื่อนๆเข้าไป ไปชมนะครับไปดูไปศึกษานะครับชอบองค์ไหน ก็โทรหาผมนะครับหรือว่ายังไม่เช่าก็ไม่เป็นไรนะครับเข้าไปฝึกเข้าไปศึกษากันก่อน นะก็ไม่ว่ากันนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและสิ่งที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับจะได้แจ้งเตือนนะครับให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับได้รับชมกันนะครับผม สำหรับนะครับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ